بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ربي يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ภัยบาลาบททดสอบภัยพิบัติ เกิดขึ้นกับโลกเราในระยะนี้ค่อนข้างที่จะเยอะที่และเห็นภาพชัด แผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรีย อุทกภัยน้ำท่วมไฟไหม้หนาวเหน็บหิมะตก คลื่นความร้อนที่ระบาดไป เป็นสิ่งต่างๆได้เป็นภัยพิบัติ ภาษาอาหรับเรียกว่าอายาติลละ สัญญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นมาเราเสียใจกับพี่น้องเราที่ประสบกับภัยบาลาบททดสอบอันนี้เราพยายามช่วยเหลือเขา แต่สิ่งหนึ่งวันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือแล้วเราได้นึกเราได้คิด เราได้บทเรียนได้แง่คิดสิ่งใดบ้างกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ขอนำอายะห์กุรอานบทหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงบอกกับเราครับว่าทุกภัยพิบัติภัยบาลาที่เกิดขึ้นมานั้นมีนัยยะที่มีความสำคัญซูเราะตุลอิสราอายะห์ที่59ครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมานุรซิลุบิลอายาติอิลลาตัควีฟา เราอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เกิด ภัยพิบัติสัญญาณต่างๆที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์มานั้นเพื่ออื่นใดไม่ได้ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่ออื่นใดเลยนอกจากตัควีฟาเป็นการเตือน เป็นการเตือนผมและท่านทั้งหลาย ให้กลับมาสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับเป็นการเตือนบ่งบอกให้กลัว อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัววันกิยามะห์ ทำให้เราได้กลับเนื้อกลับตัวเหมือนในอายะห์กุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราครับวะนุซีกะฮุมบะฎัลลซีอามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูนเราอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขาได้ริมรส ครับความเจ็บปวด สิ่งที่เขาได้ทำไว้บาปที่เขาได้ทำเอาไว้นั้นเพื่อที่เขาได้กลับเนื้อกลับตัว เพื่อที่จะได้กลับเนื้อกลับตัว เคราะห์กรรมความลำบากที่เกิดขึ้น กับผู้ใดก็ตาม ลึกๆแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการเตือนเขาครับ เตือนเขาให้เลิกประพฤติสิ่งที่ไม่ดีงามถ้าเขาประพฤติสิ่งที่ไม่ดีงาม ให้กลับมาใส่ใจกับเรื่องอัลเลาะห์กลับมาใส่ใจกับ วันกิยามะห์ซึ่งมีความยิ่งใหญ่ กับให้กลัวสิ่งนี้ได้กลับเนื้อกลับตัวปรับปรุงพฤติกรรมที่เขาได้ละเมิดคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออายะห์กุรอานอีกบทหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกครับบทที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบทลงโทษให้เกิดขึ้นกับกลุ่มชนในหน้าประวัติศาสตร์อาดฮูดซะมูดซอและห์ที่เราเห็นฟิรโอน ครับกลุ่มชนต่างๆในหน้าประวัติศาสตร์หรือถัดจากนั้นมาก็ตามพี่น้องครับฟะคัซนาฮุมบิลบะซาอิวัดฎอรออิละอัลละฮุมยาตะฎอรอูนเราอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขาเผชิญกับ ความขัดสนโรคภัยไข้เจ็บ ภัยบาลาต่างๆที่เกิดขึ้นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมานั้นจุดประสงค์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เกิดขึ้นกับ บุคคลเหล่านั้นและแน่นอนกับเราท่านทั้งหลายนั่นคือละอัลละฮุมยาตะฎอรอูนเพื่อเขาได้กลับเนื้อกลับตัวได้วิงวอนได้ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อาศัยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นพี่น้องครับ สัญญาณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มานะครับหนึ่งในนั้นก็คือ แผ่นดินไหวพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ มินอัชรอติซาอะห์หนึ่งในสัญญาณ ที่จะบ่งบอกว่าวันกิยามะห์ใกล้เข้ามาแล้วที่จะเกิดแล้วนั้นคือ ตักซุรุอัซซะลาซิล แผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยแผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบรุนแรง เราเห็นพี่น้องครับในปัจจุบันนี้ข่าวแผ่นดินไหวครับที่สร้างความเสียหายเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาสั่นอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับอาจจะมีการ ถ้าหากว่าไม่มากครับเขาก็จะไม่ลงข่าวนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาที่จังหวัดพังงาเรานะครับ3 จุดกว่าริกเตอร์นะครับอาจจะไม่รุนแรงมากแต่ก็เกิดนะครับนั่นหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราครับว่าใกล้วันกิยามะห์ ใกล้วันสิ้นโลกนี้แผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดขึ้นถี่แล้วก็บ่อยแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเรียกว่าอายาติลลาครับสัญญาณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาความตายพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาภัยพิบัติพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาความสูญเสียพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานัยยะที่มีความสำคัญอัลลอฮ์ไม่ได้ ต้องการให้เรานั้นหดหู่อย่างเดียวไม่ให้เรานั้นเศร้าโศกเสียใจนะครับแต่นัยยะที่มีความสำคัญคือให้เราได้กลับเนื้อกลับตัวให้เราได้สะสมเสบียงให้เราได้เลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีงามได้วิงวอนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายามเช้าออกจากบ้านบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎ์วะลาฟิสสะมะวะฮุวัสซะมีอุลอาลิมอ่านดุอานี้ปกปักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับยามเช้าๆอ่านดุอานี้3ครั้งยามเย็นก็3ครั้งขณะที่จะออกจากบ้านโดยสารรถ นะครับเดินทางออกไปไหนก็ตามนะครับ เขาจะอ่านบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เราก็จะอ่านดุอาเพราะเราก็ไม่รู้ครับเหตุการณ์อุบัติเหตุความผันผวนความไม่แน่นอนในโลกนี้มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราจะกลับมาว่าหลุดจากอัลลอฮ์ไม่ได้ต้องอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาขอความคุ้มครองกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา กลับมากับอัลลอฮ์นะครับปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราครับการที่บางครั้งเนี่ยเราก็หมกมุ่นยุ่งอยู่กับเรื่องของดุนยาทำมาหากินอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้นึกถึง วันเกียรมาไม่นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ให้ริสกีกับเรานึกถึงเหตุแห่งริสกีอย่างเดียวทำมาหากินค้าขายโดยที่ลืมไปว่าอ๋อริสกีที่แท้จริงอัลลอฮฺเป็นผู้ที่ให้กับเรา อัลลอฮฺเป็นผู้ที่ให้กับเราถ้าเราอยากจะได้ริสกีก็ต้องทำให้เจ้าของริสกีเนี่ยพอใจเราโดยการทำสิ่งทุกอย่างให้อัลลอฮฺนั้นพอใจภาษาอาหรับเรียกว่าตะกรุบแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺโดยการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะโฟกัสอยู่กับเรื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอย่างไรให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยทำอย่างไรให้รอดพ้นจากการลงทันความทุกข์ทรมานอาซาบ ในอาคิเราะห์ในหลุมฝังศพในบัรซัก นั่นคือวิถีชีวิตของเราพี่น้องครับนั้นสรุปพี่น้องครับว่าสัญญาณต่างๆเหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะภัยพิบัติครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นมาเพื่อที่เราทุกท่านนี้นั้นจะได้ตักวีฟันเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกรงกลัววันกิยามะห์เกรงกลัวนรกโดยการกลับมาทำความดีโดยการกลับเนื้อกลับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับที่เราเคยละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตะดรุอะก็คือทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นอบน้อมถ่อมตนทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยนั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับจากเหตุการณ์ครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเราบางส่วนแต่เรานำเหตุการณ์นี้มาเป็นอิบาดเป็นแง่คิดเป็นดรุสเป็นบทเรียนกับเราทุกคนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์